สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะนี่เจคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับ วันนี้ตามคำเรียกร้องครับ มีคนบอกว่าพี่ครับใส่แม่นยำธาตุให้กับตัว Moon นักปั่นให้หน่อยครับ อยากรู้ว่ามัน skill มันจะแม่นขึ้นแค่ไหน ซึ่งวันนี้ครับก็ตามคำเรียกร้องครับผมจัดมาให้นะครับเป็น Moon นักปั่นนะครับผมใส่เกียร์ เป็นอ่าเปลี่ยนจากอัปเกรดธาตุเนาะในคลิปที่แล้วเป็นอัปเกรดธาตุก็ใส่เป็นแม่นยำทักษะในแม่นยำธาตุนะครับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าสูงสุดเนี่ยมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไหมผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมรีได้ประมาณเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วแหละนะครับผมเนาะแล้วก็ผมเสริมนิดนึงก็คือใส่แม่นยำ skill นะครับเข้ามาเพิ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า skill จะแม่นยำมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับแน่นอนครับในเรื่องของ damage เนี่ยเราไม่ต้องไปวัดกันแล้ว เพราะว่ามันกลับมาสู่แบบเกียร์ปกตินะนะครับมันไม่ได้มีอัปเกรดธาตุเพราะฉะนั้นเนี่ย damage มันก็จะเท่าเดิมนะครับผมนะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูว่ามันจะสามารถนะครับยกได้ทั้งแผงได้ไหมนั่นเองนะครับผมนะอ่ะมาลองดูกันเลยครับมา มันจะยกได้ทั้งแผงจริงหรือเปล่า นี่มาดูกัน ร้อยศัตรูมาก่อน มาแล้ว ยกได้กี่ตัว ปุ๊บ ตัวเดียวถ้วน <laughs> จริงเหรอ จริงจัง ยกได้ตัวเดียวจริงเหรอ เฮ้ย จริงดิ อ่ะอันนี้ยกได้สองตัว เอ่อมันดูไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แฮะแม่นยำธาตุมันก็ดูยกได้เท่าเดิมอ่ะ เอาปันปันปันมันก็ยกได้หนึ่งตัวทีละตัวทีละ มันไม่ได้ยกทั้งแถบอ่ะเออมันไม่ได้ยกทั้งแถบอ่ะอืม ความแม่นยำ skill กับแม่นยำทักษะช่วยกันนี่ก็รู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะในในด่านนี้นะในด่านนี้ผมว่าไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับผมเนาะมันไม่ค่อยแม่นขึ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นใน พี วี พี เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าจะแม่นขึ้นไหมเพราะว่าถ้าเราเจอแบบธาตุมืดนะครับเนาะอย่างไอตัว อ่ายมทูตนะครับอย่างตัวบาวช้างอ่ะที่เป็นด้านมืดเงี้ยนะครับเจอสล็อตเจอเจม่วงพวกไอเจอชื่ออะไรนะบอสมืดนะครับอาจจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันนี่อ่ะ ไปดูใน พี วี พี ดูครับว่าจะยกชาวบ้านได้แม่นไหมนั่นเองนะครับแต่ว่าผมเห็นบางอย่างนะครับที่ที่มันค่อนข้างที่จะ เห็นผลอยู่นะครับคือผมเนี่ยใส่เกมป้องกันเอาไว้แล้วพักหนึ่งแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันยกได้แบบ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะก็คือยกเป็นแผงได้อยู่เหมือนกันเนาะนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับ แล้วเกมคือหมุนอีกละ เออเกมก็ขยันหมุนเหมือนกันเนาะ แล้วเวลาเราอัดคลิปก็คือชอบอัดคลิปดึกๆด้วยไงแล้วก็ว่างแค่เวลานี้แล้วก็ชอบอัดคลิปแบบดึกๆ <laughs> แล้วเกมก็ขยันหมุนดูดิ นี่ขนาดแบบกดเล่นด่านปกติยังหมุนขนาดนี้เลยโอ้แล้วใน พี วี พี เราจะหมุนกันแค่ไหนเนี่ยช่วงนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยผมก็พยายามแบบเร่งๆนะครับพยายามเร่งๆอัดแหละนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ยาวเกินนะครับก็พยายามแบบทดสอบให้เต็มที่นะครับนะ มันก็ยังไม่มาอยู่ดีนี่มันจะหมุนครบหนึ่งนาทีเลยใช่ไหมเนี่ย เอาสิ เฮ้ย เกม เกม โอ้โหนาน นานเลย โอ้โหแล้วขึ้น เชื่อมต่อผิดพลาด ก็คือต้องรอให้ขึ้นเชื่อมต่อผิดพลาดก่อนมันถึงจะแบบ อ่ามันถึงจะเด้งมา <laughs> มาได้เวลาลงศึกจริงเลยครับว่า อ่ามูลนักปั่นนะครับเป็น เก้าดาวและใส่แม่นยำธาตุโอ้โหเมื่อกี้ตัวบินทั้งสองตัวเลยจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับนะมาดูกัน โอ้โหแล้วเก้าดาวแม็กเขาแบบ เต็มที่ เอ้ยแต่ บอสมืดเขาไม่มีแม่นยำเอ้ยเขาไม่มีไม่ใช่แม่นยำนี่เขาไม่มีอัปเกรดธาตุ เอ้ยเอาได้เอามาลองดูครับต้องยกเป็นแผงนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยใส่เกียร์ไม่ได้ครบนะครับเกียร์ไม่ได้แน่น มันจะต้องยกโดนแบบทั้งแผงครับอันนี้คือในความคาดหวังเรา ไปแล้ว โอ้โห จบโดนมายากลสวนหน้าเข้ามาทีหนึ่งจบเลยมูนักปั่นผม อ่ะโดนไปสองตู้อ่ะ อืม แล้วยังไงต่อ <laughs> แล้วยังไงต่ออ่ะ อ่าผมว่า อ๋อทีมผมเดี๋ยวนะทีมผมมันมันไม่ค่อยเต็มเดี๋ยวนะ อ๋อผมไม่ได้เอาเจม่วงมาเดี๋ยวผมขอกลับไปเปลี่ยนเจเอาเจม่วงนิดนึงเนาะ โอ้โหแพ้ยับเลยแพ้ยับแพ้เฮ้ยเดี๋ยวนะเกียร์ฝั่งตรงข้ามช่องกลางเขาแบบหลบ skill ไม่ถึงร้อยนะเฮ้ย เราจะแพ้เขาจริงๆเหรอ แล้วโอ้ ว้าว โหยกแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ว้าวโอ้ยบากิลงมาแล้วตายเลยด้วยเฮ้ยถ้ายกแบบนี้มันก็น่าสนใจอยู่นะ ยกอีกได้ไหมยกอีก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  ขอโดนแบบ เล็มมาเล็มนะเล็มยืนอยู่เป็นฝูงเลยอะยกเล็มหน่อย มันไม่ยกเล็มด้วยเว้ย มุนนักปานยกหน่อย เดี๋ยวผมเปลี่ยนจากอ่ากินโทกิเป็นเจม่วงแล้วกันนะอีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวใช้กินโทกิตัวเดียวเพื่อเล่นดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ซ้ำตำแหน่งกันเยอะ อ่ะเดี๋ยวแบบเจม่วงเราไม่ได้ออกโลง เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ติดติดดีนะ <laughs> เมื่อกี้คือแบบบรึบแล้วก็ยกเออโอเคอยู่นะเมื่อกี้อ่ะเราไปดู ธาตุมืดธาตุมืดธาตุมืด ธาตุมืดเจม่วงอ่ะกลับเข้าทีมหน่อยเจม่วง เดี๋ยวน้องงอนไม่ใช่น้องเดี๋ยวน้องงอนอ่ะ ผมเอาเทนกะมาด้วยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมฆ่าตัวกินโทกิไม่ค่อยได้ก็เลยใช้เทนกะนะครับเพื่อที่จะกำจัดกินโทกินั่นเองนะครับผมน้องก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะอาจจะแบบ ตุ้มแล้วไม่ตายอะไรเงี้ยอาศัยแบบออกมาเยอะๆแล้วแบบขยันช่วยกันแบบทำ damage เนาะหลายๆตัวเทนกะก็พอที่จะสยบตัวอ่าตัวอะไรนะกินโทกิได้อยู่นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนเซโนเซโนที่เป็นธาตุน้ำไหวพริบเดือนนี้ก็ เดี๋ยวไว้รีวิวอีกรอบแล้วกันนะครับนะถ้าผมปั้น max ทันนะไอเดียหลักผมเปิดได้แล้วนะครับตัวเซโนนะครับผมเดี๋ยวรอ อ่าปั้นให้ max เดี๋ยวรอรีวิวอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ damage มันค่อนข้างหนักมากเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าถ้าใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับมันจะกำจัดธาตุไฟบางตัวให้เราได้ไหมนั่นเอง บอสมืดมีอัปเกรดโอ้อัปเกรดธาตุสองตัว เฮ้ยเขาเป็นสายพลังธาตุมืดถึงสองตัวเลยเหรอ โอ้แล้วเอเลนเก้าดาว max ลองเล่นดูครับเพื่อชนะไป แล้วมีเจ๊ม่วงครับให้เจ๊ม่วงช่วยหยุดไว้ก่อนก็ได้ มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารูปปั้นของเจ๊ม่วงนะครับ จะ จะโดนยกขึ้นไหมนะครับเอ่อสถานะของฟองสบู่เนี่ยนะครับมันสามารถยกได้แม้แต่ตัว summon หรือการโดนหรือเปลี่ยนร่างไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะยกได้นั่นเองนะครับนะ อ่าอันนี้ยกคุยหมดหมดแผงเลยเหรอ ถามจริง เฮ้ยแม่นยำธาตุเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย ยก ตีแน่โอ้โหหมด โอ้ยโอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเลยแบบนี้ โอ้เกมนี้ชัดมากอะใส่แม่นยำธาตุแล้วคือแบบยกทั้งแผงได้อะ เฮ้ยเกมนี้คือโอเคเดี๋ยวเห็นละเห็นละเห็นละ ก็คือตามนี้ครับ แม่นขึ้นจริงแม่นขึ้นจริงถ้าเทียบกับคลิปก่อนหน้านี้ที่เราใส่อัปเกรดธาตุคือคือคนละแบบเลยตอนใส่อัปเกรดธาตุนี่ยกไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะครับผมนะแต่พอใส่แม่นยำธาตุกับแม่นยำทักษะเข้าไปเพิ่มเมื่อกี้เห็นเลยครับยกแบบโอ้โหเลยอะ แล้วแบบยกโดนบาวช้างยกโดนยมทูตอย่างเงี้ยเอาเรื่องอยู่นะ ไม่แน่ยกเอาสิบาวช้างยมทูตเอาสิ ยกเรื่อยๆเอาดิยกเรื่อยๆ อืมยกอ่ะบาวบาวช้างเขามีบาเรียสมบูรณ์แบบเนาะนะครับยมทูตก็มีด้วยมันก็เลยจะยกได้ไม่ทั้งหมดอ่านะครับเพราะว่ามันติดบาเรียสมบูรณ์แบบอยู่มันก็เลยจะยกไม่ได้นั่นเองนะครับ เฮ้ย ดี ดีเลย เนื่องจากเมื่อกี้มันยกได้แบบเต็มที่เลย อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกครับเผื่อเมื่อกี้บอทออนครับลองดูหลายๆเกม โอ้โหเก้าดาว max หลายตัวจังเลยอะ กินโตกิคู่คังโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเก้าดาว max เขาเยอะมากเราสู้ไม่ได้ แล้วเกมก็ หมุนอีกแล้วโอ้โหเมื่อกี้ยังดีๆอยู่แล้วหมุนอีกแล้ว อ่า โอ้ย อัพ อัพอัพอัพรองเท้าโอ้โหอันนี้เก่งเกินไป <laughs> เป็นห้าตัวที่แบบเก่งเกินไปสู้ไม่ได้ อาทีมนี้ก็ดาแม็กสามตัวนะครับมีทัดมืดอยู่สองตัวมียมกับช้างเหมือนกัน กินโทกิไม่มีมีเซนคู่ นะครับแล้วมีสล็อต อ่ะ มาดูกันครับว่าจะยกได้อีกหรือเปล่าครับยกได้เหมือนตามเมื่อกี้ก็ดีนะ เมื่อกี้คือแบบ ของดีเลย ปล่อยไปปล่อยไป เจม่วงเสกหน่อยนี่อ่ะเจม่วงไม่เสก แต่ว่านักปั่นเรายกขึ้นไปยกคางูระกับยมทูตได้ นี่ยกอีก เฮ้ย ให้มันยกหมดเลยอะ <laughs> มันยกหมดแล้วมันก็เดินลอดกันไปหมดเลยอะนี่บาล็อกเราต้านพายุครับ เอาอีกอีกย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 กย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 กอีกยกให้หมด โอ้โหติด reset อย่างเดียวเลย <laughs> หมุนนักปั่นเรา reset อย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้โหโดนโดน stun นะโดนใคร stun โดนบากิเหรอ บากิกับสล็อต โอ้ยแต่เห็นอยู่เห็นภาพอยู่ เฮ้ยยกดี ยกดียกได้ยกโดนยกแม่นเออ <laughs> ลาย เออยกดียกได้ยก โอเคโอเคเลยแบบนี้ถือว่าการใช้งานแบบนี้ก็ถือว่าดีครับถ้าใครมีเกียร์อัพแสงเหลือๆนะครับก็ลองใส่เป็นแม่นยำธาตุเนาะนะครับให้กับตัวหมุนนักปั่นก็ได้ครับแต่แนะนำเอาไว้เหมือนเดิมก็คือถ้าเรามีอัปเกรดธาตุแสงแค่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยใส่ให้กับบาวล็อกไปเถอะนะครับเราไม่ต้องมาแบบมาแบ่งใส่ไม่ต้องแบบโยกมาใส่ตัวนักปั่นขนาดนี้นะครับนะ เอาไปใส่ตัวทำ damage ที่สูงที่สุดของเราดีกว่านะครับแต่ถ้าใครแบบเฮ้ยมีอัปเกรดธาตุแสงหลายชิ้นอะไรเงี้ยแล้วอยากแบบอยากใส่มันเหลืออยู่อะไรเงี้ยไม่รู้จะใส่ให้ใครดีมูลนักปั่นก็เลือกเป็นแม่นยำธาตุได้เลยผมบอกเลย อาทีมนี้มียมทูตเจม่วงโยมิโอ้ยโยมิเลยเหรอตัดแร่ปะอ๋อโยมิโอเค กินโทกิคางูระถ้าผมจะแพ้แพ้เพราะอ่าเพิ่มแร่หนึ่งพันถ้าผมจะแพ้นะจะแพ้เพราะเพิ่มแร่หนึ่งพันอันนี้คือผมเดาไว้เลย ปล่อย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  ปล่อยปล่อย หมุนนักปั่น reset หมุนนักปั่นเอ้าโดนกระเด็นถอยหลังก่อนไม่นะ โอ้จบเลยเมื่อกี้โดนกระเด็นถอยหลังก่อนหมุนนักปั่น เดี๋ยวรอออกมาใหม่ฮะรอออกมาใหม่นิดนึง ออกมาแล้วออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว นี่เอาแล้วทำไมมัน มันไปยกตัวข้างหลังเฉยเลย มูลนักปั่นยกอีกยกอีก โอ้ยเพิ่มได้หนึ่งพันติดดีมาก ตอนนี้มันยกสองตัว ยกอีกยกอีกเร็วโอ้มันยกเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็น เมื่อกี้มันยกไทจิใช่ไหม มันยกไทจิเอาไว้อะ แล้วเดินรอดไปหมดเลยเมื่อกี้ ยกนี่ได้บอสมืดเอ้ยรู้สึกธาตุมืดจะโดนยกขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เออธาตุมืดธาตุมืดหลายๆตัวโดนนะ เมื่อกี้ก็เป็นโยมิกับอ่ากับใครนะกับบอสมืดใช่ไหมที่โดนยกเมื่อกี้ เฮ้ย ธาตุมืดโดนยกแบบโดนยกเลยอ่ะดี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  ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยแหละนะครับคิดว่า อืมอ่ะอีกตาหนึ่งมาอีกตาหนึ่งมาชนะรัวเลยด้วย อ่าซ่อนเลนไม่เอาดีกว่าเพราะว่ากลัวเจอตัวบินนะครับขอข้ามไปก่อน ขอไม่เจอโอ้โหเก้าดาวแม็กเยอะว่ะโอ้โหโอ้โหอัพแสงเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเราควรใส่กับบาล็อกครับอัพแสงเนาะ อันนี้ก็อัพแสงเหมือนกันนะครับผมนะไอดอล โอ้อันนี้อัปเกรดธาตุแสงมืดเขาสามชิ้นสี่ชิ้นเลยแล้วขอเปลี่ยนทีมดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราสู้ไม่ไหวนั่นเอง โอ้ยหมุนแบบพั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 บแล้วเมื่อไหร่จะ เฮ้ย อ่ะหายหมุนแล้วมาเป็นเซนคู บอสมืดยมทูตสล็อตโอ้โหสล็อตเกียร์ดีด้วย อ่าม็อบรอบสังหารครับมาดูกันเฮ้ยลิโมรุอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเจอลิโมรุเยอะจังเลยอ่ะช่วงนี้เราเจอลิโมรุแบบทุกคลิปเลยมั้งเนี่ย คลิปสองคลิปก่อนนั้นนี้ก็เจอลิโมรุสองสามทีม อ่ะช่วงนี้ combo เพิ่มได้หนึ่งพันเนาะนะครับมันก็ติดดีก็อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกัน นักปั่น นักปั่นยกหน่อยเร็ว นักปั่นยกกินโทกิหน่อยได้ไหม เออกินโทกิยกขึ้นปั๊บเราจะได้เดินรอดไปเลย อ่าโดนกินโทกิ โอ้โหอืมเอาสิเอาสิ เอาสิยกหมดยกหมดแผงอ่ะ เอาอีกเอาอีกยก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 อีกเร็วๆนี่เป็นไง โอ้มันโดนมันโดนสตันอยู่อะตรงเนี้ยมันเดินแล้วมันเดินแบบมันเดินไปมันเดินไปไม่ได้อ่ะมันแบบ เฮ้ยมันโดนสตันอยู่ เอาตัวข้ามใครสตันนะ อ๋อสล็อตนี่ใช่ไหม เราไม่ยอมหรอก โอ้โห สล็อตเขา stun ดีเกินไฮเปอร์แม็กไม่ใช่หรอ โอ้ไฮเปอร์แม็ก stun ดีมากออกแพ้เลยแพ้เพราะสล็อต <laughs> อุตส่าห์ยกดีแล้วเชียวแต่สล็อตมันคือแบบมันแม่นกว่าสล็อตเขาแม่นกว่า สล็อตเกียร์เขาดีกว่าครับโอ้จบเลยอย่างนี้แพ้เลย แพ้เพราะสล็อตตัวเดียวเลยนะจ๊ะ เฮ้ยแต่เจม่วงเราพยายามอยู่ เจม่วงเราก็พยายามเต็มที่อยู่ แต่เหมือนจะไม่ไหวแล้วแหละนะเราโดนอ่าเพิ่มแร่ด้วยเราเจอตัดแร่หนักด้วยเฮ้ยแต่ฝั่งฝั่งศัตรู เบาบางลงเยอะ โอ้โดนเพิ่มแร่หนึ่งพันนะ โอ้โหตัดแร่แบบ เต็มเต็มเปี่ยม <laughs> เอาแพ้กันไปครับ สตันหลายตัวเกินนะครับไม่ไหว อ่ะก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Moon นักปั่นใครที่อยากดูนะ Moon นักปั่นที่ใส่แม่นยำธาตุนะครับก็ตามนี้ครับตามที่เห็นก็คือยกแม่นขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับผมนะแล้วก็ ทางฝั่งของธาตุมืดนะครับที่แบบเป็นศัตรูกับธาตุแสงเนี่ยโดนยกแม่นกว่าเดิมนั่นเองนะครับพวก ยมทูตนะครับพวกบาวช้างนะครับบอสมืดอะไรพวกนี้โดนยกได้ง่ายเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเป็นแม่นยำธาตุธาตุแสงนะครับเวลาเจอธาตุที่แพ้ทางเนี่ยมันก็จะแม่นขึ้นตามจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราใส่ไว้นั่นเองนะครับผมนะถ้าใครมีเกียร์อัพแสงเหลือๆนะครับก็มาใส่กับตัว Moon นักปั่นได้นะครับก็จะตามสภาพนี้นะครับผมเนาะแต่ถ้าใครมีอัปเกรดธาตุชิ้นเดียวผมก็แนะนำว่าควรใส่ให้กับบาล็อกนะครับผมนะเพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพให้กับตัวเกียร์แล้วก็ตัว Ranger ของเราด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยจ้าจะเป็นคลิปหน้าสักคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย